กูเจอใคร กูเจอฮีโร่ใหม่เหรอ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยเพิ่งเข้าใช่ไหมเนี่ย
เออวิโรเพิ่งเข้าอ่ะประมาณ2-3 วันที่แล้วอ่ะมึงไม่ได้เข้าเกม
อ๋อเพิ่ง เออ กูไม่ได้เข้าเกมเลยสัตว์วิโร่ตัวใหม่ กูไม่เห็นรู้เรื่องเลยควย
ครับเนี่ย
นี่แน่ ทักทาย
ว่า มันได้ยินเสียงไหม
วิโร่ตัวใหม่เหรอ ยาไอสัตว์แม่งรอกูครึ่งหลอดตั้งแต่ต้นเกมเคี้ยตัวใหม่
เยอะ ใจของสับอะ ลองค้าง
อย่ามายุ่งกับกู
เป็นที่เลิกเลย
<laughs> ไอสัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก
ตรงกลางเลยเหี้ย
เดินป่าเข้าเหมือนป่าบ้านตัวเองเลย เฮ้ยซิลอยู่เลสนะซิลอยู่เลสโผล่กลางแล้วซิลโผล่กลางแล้วดักหน้าซิลแล้ว ย่าตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ใครก็ได้ซับกูที
ไอ้เหี้ยโดนลัด
โอ้สวยครับ เฮ้ยเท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  เฮียอันติไม่โดน มันไทยกูแล้ว
ตายแล้วไอ้สัตว์
ย่าสตาร์บินสตาร์บินโอเคกูตาย
มึงตายนะมึงตายนะ
พระเก้าไกลไง วิโรดไปแล้วอย่ากูกลัวแล้วไอ้เหี้ยอย่าเข้ามา
ดี
โอ้มาสองสามตัวเลยมาทำเหี้ยอะไรนักไปชูซาต้ามาซาต้ามาเฮ้ยซาต้ามา <laughs> ไม่ได้แดกไอ้สัตว์
อะไรวะ
<laughs>
แยงไปแล้วยังเล่น
มึงเก่าวิโร มึงเก่าโอเคมึงเก่าก็ได้ไอ้เหี้ยพอแล้วเจ็บ เหี้ยตีไม่เข้าเลย แดกเหี้ยอะไรเข้าไปเนี่ยฮะไวตามิวเหรอ
เด็ก
มาดิมาดิมาดิ
กูเดินช้าอยู่นะ
มาดิกูมีแบทแมนเป็นเพื่อนคู่กายโอ้
อะไร
ตายไอ้สัตว์ตายมึงต้องตายวันนี้แหละ
อะไร
กูตายก็ได้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ถึงเหรอ
เหี้ยหูฟังกูมีปัญหา
ของเราถูกโจมตี
มาแล้ว ไอ้เหี้ยซิลแม่ง double จูกู เห็นแม่ซิล double จูกู มัน double จูกู ไอ้เหี้ย
โอ้พลาด
มัน double จูกใส่กู มัน double จูกอยู่ในพุ่มรอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้โอ้แหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ยแหลกเกมกากไอ้สัตว์ยันแม่เกมกากโอ้กูจะตายกูจะตาย ไอ้เหี้ยโคตรแหลกเลย เฮ้ยซาต้าอยู่ฟรีบนอยู่อะ เหี้ยมันเอากูแล้วหลบแบบดิจิตอลไอ้สัตว์ไปแล้วเลือดกูไม่หมีต้องรอด
มันเจ็บมันเจ็บมาก
กูก็เจ็บมาก
<laughs> กูเจ็บเหี้ยด้วย <laughs> กูไม่ได้เจ็บมากกูเจ็บเหี้ยแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เลือดกูอาบแล้วเลือดกูไหลจากขาลงหน้าแข้งแล้วไอ้เหี้ย <laughs> เหี้ยกูไม่ได้เล่นเดือนหนึ่งนี่กูกากขนาดนี้เลยเหรอวะ แหลกแหลกไอสัตว์แหลกโอ้ย FPS กูลดฮวบเลย กูต้องใส่พัดลมระบายอากาศปะเนี่ย เดี๋ยวรอถ้ากูตายรอบนี้
แล้วมึงไม่ใส่แล้ว
กูลืมไอสัตว์กูลืมกูไม่ได้เล่นนาน เหี้ยกูกากพอใจมึงยังไอสัตว์ น้องเหี้ย
แต่
พลังชีวิต
เออกูรู้แล้ว
เห็นกูละ เห็นอยู่ละมันระวังป่ามันระวังป่าแล้ว คิกซี่กูโซโล่แล้วไอ้เหี้ยไปทำไมวะน่ะ
ไม่รู้มัน
เหี้ยแม่งหิวเกินจะไปเอายอนนะเมื่อกี้
ใช่มันจะเข้าไปเอาย้อน
หลุดเน็ตกูไอสัตว์เน็ตกู
ไอ้สัตว์เอ๊ะ
ปล่อยกูไปเหอะไอ้เหี้ยเน็ตกูกาก โอ้โห180พ่อ
มันคง
ขอโทษกูติดคำหยาบมาจากใครเนี่ยกูโดนตัวเหี้ยเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้แหลกไอสัตว์แหลก FPS กูเหลือ30ไม่ พอเลยไอสัตว์ พัดลมกูอยู่ไหน รื้อของครับ พี่กับวิโรอยู่
คือวัน
กำลังไปปิดหลัง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมาแล้วอุ๊บหลบแบบดิจิตอลไม่โดนกูหรอก
เฮ้ยกูไม่โดนไอ้สัตว์
ทำไม FPS กูเหลือ40วะไอสัตว์ กูไปโดนตัวอะไรมาเนี่ยโอ้โห
จะรู้ไหมล่ะ
กองทัพ
ตีกูโยนมากเลยอะ
กูโดน 0-4 อะไอ้สัตว์เอาไงอะ
รักไหมเนี่ย
กูโดน0-4-1อะเอาดิเพื่อนร่วมทีมด่าพ่อกูแล้วอะ อย่า ไม่เตะอย่าไม่เตะ
กูอยากกับมึง เออสัตว์โดนสัตว์ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อ้าวเกิดอะไรขึ้นกับเอลซู
เหี้ย มันช่วยเหี้ยอะไรเลย
มันฟิวมันเกิดไม่เกี่ยว
อยู่ๆมันก็วูบ
มันฟิวมันเกิด
เห็นยืนอยู่แล้วอยู่ๆมันก็วูบไปเลย อะไรวะ ไม่เจอใครเลยเขาหายไปเขาโซน
มึงกับกูนี่นะ
dark แล้วนะ มันน่าจะโซน dark นั่นไงอยู่เต็ม
อืม
dark เลย
มันต้องขึ้นไปร้านแล้วล่ะมึงไปกันล่างนะ
ไปเลย ปล่อยล่าง ไม่ปล่อยล่างไปก่อน ไปเคลียร์ dark
อ่ะ
ไอ้เหี้ยการล่างเถอะ
ไอ้กูดูนี่กูดูนี่อืม
ถอย พิกซี่ตายแล้วตายหมดแล้ว ยานก็ตายแล้วยุ้ยก็ตายแล้วกูไปกันบ้านล่างแล้ว bye
กูยืนนี่ไง
แบทแมนกูก็ตายแล้ว ไปกันทั้งเหี้ยอะไร <laughs> คิกซี่กู
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ทำเหมือนหัวกูเหมือนกูมีเหล็กตัวเดียว
มาดิแน่จริงมึงก็เข้ามาเลยสัตว์กูตายอยู่แล้วล่ะ
ป้อมในของเรา
กูไม่กลัวพวกมึงหรอก
ถูกโจมตี
มาดิสัตว์มาดิ19 วิคิกซี่กูเกิดอะเอาดิทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่า
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ลอง
โอ้แตกครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บาย
<laughs>